สวัสดีครับผมมาพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับ Fasicare ของเรานะครับ จะมีสินค้ามาใหม่นะครับ มาแนะนำให้ลูกค้าทุกท่านนะครับ มารู้จักกันนะครับ นั่นก็คือนะครับเครื่องวัดอุณหภูมิทางหน้าผากนะครับ รุ่นนี้จะเป็นแบรนด์ยี่ห้อ Pangao นะครับ เป็นรุ่น PG-IRT1602 นะครับผมนำเข้ามาจากจีนนะครับผมรุ่นนี้จะมีคุณสมบัติเด่นยังไงนะครับ เดี๋ยวลองมารับชมกันเลยนะครับผมก่อนอื่นนะครับ เรามาดูหน้าตาของเครื่องนี้กันก่อนนะครับ เครื่องนี้นะครับก็ทำมาจากวัสดุหลักๆ ก็คือวัสดุพลาสติก ABS นะครับผมจะมีสีขาวนะครับสไตล์โมเดิร์นนะครับ จับแล้วรู้สึกนุ่มมือนะครับผม เงานะครับทำความสะอาดง่ายนะครับ ที่สำคัญนะครับ แข็งแรงด้วยนะครับ หน้าตาของเครื่องนี้ก็คือครับด้านหน้านี้จะมีโลโก้นะครับชื่อว่า Pangao นะครับผมตรงนี้จะปุ่มกลมๆนะครับ เอาไว้สำหรับกดตรงนี้นะครับ เปลี่ยนแบตเตอรี่นะครับผมแบตหมดนะครับ กดแล้วก็จะเด้งออกมา เสียบลงไปก็กดมันก็จะล็อกนะครับผมด้านบนสุดก็จะเป็นปุ่มปิดเปิดนะครับถัดมาก็จะเป็นปุ่มเมมนะครับ ปุ่มเมม แล้วก็ถัดมาข้างบนนะครับ ก็จะเป็นปุ่มวัดอุณหภูมินะครับ ด้านบนก็เป็นจอ LCD นะครับ จะแสดงผลของการวัดระดับอุณหภูมินะครับ มีทั้งสีเขียว สีส้ม และก็สีแดงนะครับผม อีกด้านหนึ่งนะครับ ก็จะมีแถบสีดำนะครับ ไว้ตัดสีขาวเพื่อให้ลวดลายสวยงามนะครับ โมเดิร์นนะครับ ด้านบนสุดนะครับ จะเป็นเซ็นเซอร์นะครับ ด้านบนเนี้ยก็จะมีแสงสีน้ำเงินพุ่งออกมาขณะเราวัดอุณหภูมินะครับ ถ้าเรากดตรงนี้นะครับ ก็จะมีแสงสีน้ำเงินพุ่งออกมานะครับ แล้วก็ถัดมานะครับก็จะเป็นแสงอินฟราเรดนะครับ เอาไว้เซ็นเซอร์ขณะเราวัดอุณหภูมินะครับผม ต่อมาเราก็มาดูคุณสมบัติอื่น ๆ ที่เหลือกันนะครับครับ หลังจากที่เราดูดีไซน์ของเครื่องนี้เรียบร้อยแล้วเนาะว่าหน้าตาเป็นยังไง ตอนนี้ผมก็มาแนะนำคุณสมบัติเด่น ๆ ที่เหลือกันนะครับ รุ่นนี้นะครับ ขณะที่ลูกค้าได้วัดอุณหภูมิออกมาแล้ว ถ้ามีอุณหภูมิสูงนะครับ ก็จะมีฟังก์ชันว่ามีเสียงขึ้นมานะครับ ว่าจะมีการไข้อย่างเงี้ยครับผม แล้วก็ที่สำคัญนะครับ memory เราก็จะมี memory ได้ถึง 9 ค่าเลยนะครับผมวัดแล้วก็เห็นผลได้เร็วนะครับ เห็นผลเพียง 1 วินาทีหลังจากที่กดวัดนะครับ ตอนที่เราวัดนะครับจะมีหน้าจอปรากฏขึ้นมาด้วยกัน 3 สีนะครับผมถ้าสีเขียวขึ้นมาก็คืออุณหภูมิตั้งแต่ 34 องศาเซลเซียสจนถึง
37.1
องศาเซลเซียสนะครับ ถ้าเป็นสีส้มก็คือ 37.2 ถึง 38.1 องศาเซลเซียสนะครับ แล้วก็สีแดงก็คือ 38.2 จนถึง 43 นะครับ องศาเซลเซียสนะครับ ซึ่งระดับสีของหน้าจอที่ปรากฏนะครับ ก็จะบอกถึงระดับอุณหภูมิที่มีความเสี่ยงในเรื่องของการไข้นะครับ ถ้าสีเขียวก็ปกติ ถ้าสีส้มก็คือมีความเสี่ยงที่จะไข้เนาะ สีแดงก็คือไข้สูงสำคัญรุ่นนี้ก็จะวัดได้ทั้งวัตถุนะครับ กรณีที่ลูกค้าจะเอาไปวัดน้ำร้อนน้ำเย็นนะครับ หรือสิ่งแวดล้อมต่างๆ แล้วก็สามารถสวิตช์ฟังก์ชันตรงนี้ได้ด้วยนะครับ แล้วก็ในหน่วยของอุณหภูมินะครับ จะมีทั้งองศาเซลเซียสและฟาเรนไฮต์แล้วก็สามารถสวิตช์ฟังก์ชันตรงนี้ได้อีกด้วยนะครับผม รุ่นนี้ก็สามารถวัดได้ทั้งเด็กผู้ใหญ่ผู้สูงอายุได้ทุกคนที่อยู่ในบ้านเราได้เลยนะครับ เป็นไงกันบ้างนะครับ ท่านไหนสนใจสามารถติดต่อนะครับ หรือว่าสั่งซื้อนะครับ ตามช่องทางที่ปรากฏบนหน้าจอนะครับ และก็รุ่นนี้นะครับทาง Fasicare ของเรานำเข้ามาโดยตรงนะครับได้ผ่านการรับรองจากอย.นำเข้าอย่างถูกต้องตามกฎหมายนะครับและมีประกันให้ด้วยนะครับผมมีประกันให้ 1 ปีนะครับและที่สำคัญลูกค้าท่านไหนซื้อไปแล้วมีปัญหา หรือว่าหน้าจอไม่ปรากฏตัวเลข หรือมีปัญหา error นิดๆหน่อยๆทางเรายินดีเปลี่ยนและซ่อมให้ใหม่เนี่ยนะครับเป็นเวลา 1 ปีนะครับผมซื้อกับ Fasicare ของเราตัดปัญหาความกังวลในเรื่องของสินค้าปลอม สินค้าซื้อแล้วขายขาดไม่ดูแลกันไม่มีที่เรานะครับ Fasicare ยินดีบริการทุกท่านนะครับ สวัสดีครับผม